เฮ้ยมุมนั้นก็สวยอะพี่ไปดูมุมนั้นบ้างไหมนั้นเป็นอะไรนี่มา
ได้เลย
โอ้ยเป็นครัวที่ต้องบอกเลยว่าราคามูลค่าเท่ากับบ้านหลังนึงเลยเฮ้ย
ที่ครัว เท่าไหร่
เขาบอกเขากำลัง
เอาจริงกี้จำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ
ไม่ที่เขาเป็นข่าวอะเขาบอกว่าเท่าไหร่
น่าจะ 5 ล้านกว่าบาทอะไรแบบสไตล์อย่าง
5 ล้าน 7
เท่าไหร่
นั้น
5.7 ล้าน
อะไรแถบๆนั้นนะกี้ก็จำไม่ค่อยได้แล้วเป็นอะไรที่ไม่ค่อยอยากจำเท่าไหร่
ห้า
แล้วคนน่ะเข้าใจผิดมันไม่ใช่5ล้าน7 มัน57ล้าน
โอ้ ครับ โอ้ยโอ้โหว่า17 ล้านคือที่มันแพงมันแพงเพราะอะไรในครัว
มันไม่เข้ากัน
คือกี้เพิ่งรู้เหมือนกันตอนที่ทำบ้าน
นำเข้าจากที่ไหนก่อน
ว่าพวกอุปกรณ์ครัวมันแพงมาก
แพงแพง
อุปกรณ์ครัวมันแพงมากอะอย่างพวกอย่างก่อนหน้านี้กี้ไม่เคยใช้ครัวนอกครัวนอกนะที่นี้คือเขาจะทำที่เมืองนอกแล้วเขาจะขนมาแล้วมา
ใช่
เมืองนอกนี่ประเทศอะไรประเทศอะไร
ประกอบที่นี่ กี้ไม่แน่ใจเหมือนกันคือกี้เคยใช้ช่างไม้แบบช่างไม้ทำ
อ่า
พอผ่านไปสักประมาณ 2-3 ปีมันแตกมันแคร็กแต่พวกนี้มันจะไม่เป็นแล้วเขารับประกัน
อืม มันจะไม่เป็น
Soft close ป่ะ
อืม
soft close ค่ะ
นี่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า soft close คืออะไรครับผม
อะไรเฮียคืออะไรครับเฮีย
มานี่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 
คือยังไงฮะ
พอปิดปุ๊บ
หยิบของเสร็จแล้วแล้วปล่อยโบ๊ะ ต้องอย่างนี้ต้อง
แต่ที่จริง soft close
ขออีกทีขออีกทีขออีกที 5 4 3หยิบของโอ้อยากจะได้ช้อนอันนี้จังเลยอ่ะ
ขอชี้กล้องไม่ทันกล้องไม่ทัน ครับ
เธอ ฉันคิดว่านะ
มันจะไม่ปึ้งปัง
อันนี้มีขนมปังมาแล้วเอจ๋าขอขนมปังจ้
ได้จริง
อื
า thank you very
ม
สวัสดีเอ๊
much
ไม่ยิ้มกับป๋อหน่อยอย่างเงี้ย
เอ๊ไปไหนอะเอ๊คุยกันก่อนดิ
สงสารเอ อย่าแกล้งเอค่ะ
เอ๊ไปไหน
เอ เมื่อกี้เอยังไงอะเอ
เอดีแล้ว
เอ๊รู้
อีกนิดเดียว
เดี๋ยวก่อนเอ๊
เฮ้ยแต่ครัวบ้านนี้นะแปลกอย่างหนึ่งผมไม่เคยเห็นอันนี้การมีก๊อกน้ำอยู่ติดกับอันนี้
มันเพื่ออะไรอ่ะ
คือที่จริงอะกี้ไปเห็นบ้านแถบอเมริกาแถบยุโรปเนี่ย มันจะมีอันนี้สมมติเราทำน้ำสต๊อกอะตีง่ายๆทำน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มน้ำอะไรที่มันใช้หม้อใหญ่ๆอะค่ะ
อ่าอ่า อ่า ครับ
ถ้าสมมติว่าเราเอาไปเติมน้ำตรงนี้
ต้องเติม มันยกไม่ไหว
และยกอะบางทีมันยกไม่ไหวก็สามารถตึ้งตรงนี้แล้วก็ลากอีนี่มาแล้วเปิดน้ำเลย
มันจริงๆมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะครับพี่ผมตก
อ๋อ
ขัดกันซะแล้วขัดกันซะแล้วปูมาซะอย่างดีขัดกันซะแล้ว
ผมขอ ก่อนเคย
พ่อหนุ่มใจกล้าเอาเลยพ่อหนุ่มใจกล้าเอาเลย
เอาเลยป๊อกเอาให้เต็มที่เลย
ผมแอบรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเหลือที่จะอยู่ตรงนี้แล้วเอามาใส่ตรงนี้
นี่
ใกล้มากเลยครับพี่
แต่ว่าถ้าสมมติฉันไม่ไหวฉันต้องเรียกพี่ป๊อกพี่ป๊อกมาช่วยหน่อยไง
ก็ช่วยเต็มใจอยู่แล้วไอ้จ้า
โอ้
ไหนวันนี้มาแล้วทำอาหารให้เรากินหน่อยดีกว่า
ยใช้น้ำเยอะๆได้จ้ะพี่จ๋า
เป็นคนสเปนใช่ไหม
ใช่เอาชื่อเมนูก่อน
นี่ทำอะไรง่ายๆแล้วกัน
ชื่อเมนูว่า
มันเรียกว่า gambas al ajillo
ขออีกทีขออีกทีเถอะ
Gambas al ajillo
กัมบัสกาลาคิ
มันคือกุ้งกระเทียม
เนี่ย
กำ
สเปน
กุ้งกระเทียมสเปนบ๊อกชอบเมนูไหนที่
อ่ะ
อ่า
มาร์กี้ทำ
จริงๆผมอันนี้ไม่ได้อวยพี่ชอบทุกเมนูเลย
อุ้ย
ถ้าให้ย้อนกลับไปเนี่ยแต่ก่อนผมคิดว่าเขาไม่น่าจะทำอะไรอร่อยให้ผมกินได้ แต่อยู่ไปอยู่มาก็เพิ่งมารู้ว่าอ้าวเฮ้ยทำอาหารเก่งนี่หว่า
ทะเลาะกันบ่อยไหม
ก็มี
มีบ้างเนาะ
เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ
แต่ไม่หนัก
มีบ้างอย่างล่าสุดไปญี่ปุ่นก็งอนนางว่าแบบว่าฉันรอเธอแบบซื้อของตั้งนานคาเฟ่ฉันไม่เคยได้ไปนะไปเที่ยวเมืองนอกประเทศไหนไม่เคยได้นั่งคาเฟ่เลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อ
ขึ้นแล้ว
ฉันต้องเดินถือถุงช้อปปิ้งเหมือนคนบ้า
เออ
และนี่และเรื่องของเรื่องคือมันเหนื่อยแล้วทีเนี้ยเราอยากได้อะไรหวานๆกินไป
ก็ไปหาร้าน
อย่าพึ่ง
ตอนแรกไงตอนแรก
ไม่ใช่เวลาของคุณยังไง
ก่อน
วิลลี่มัดไว้
เอาต่อ
เสร็จแล้วเราก็บอกเขาอยากกินไอซ์ช็อกโกแลตเดี๋ยวลงไปข้างล่างพอไปปุ๊บมันต้องต่อคิว
อืม อืม
น่าจะเลส
นาน
มัน
ยาวมากมีครึ่งชั่วโมงอย่างน้อย
เกินไป
อ่า
เดี๋ยวใจเย็นนะดูกุ้งด้วย
เสียเวลาเสียเวลา
ไม่ละ
อ๋อแล้วไม่ยอมต่อคิวกันเหรอ
เขาไม่อยากต่อเหรอ
แล้วยังไง
เขาไม่อยากต่อเขาบอกว่าไปร้านอื่นได้ไหมเราก็แบบว่าได้ไปร้านอื่นก็ได้แต่หาอีร้านที่มันไม่ต้องต่อคิวนะเพราะว่าญี่ปุ่นมันเวลาร้านอร่อยอร่อยมันต้องต่อ
มันคิวยาวอยู่แล้ว
แล้วหาได้ไหม
บาปบุญเหมือนฟ้าประทานหาได้ พี่
เนี่ย
เหมือนฟ้าประทาน
หาได้ด้วยหาได้เฮ้ยทะเลาะเรื่องลูกบ้างไหม
มีไหม
ไม่
พ่อกับแม่เนี่ยมันจะแบบ
ค่อย
หลายคู่เขาตีกันเรื่องลูกนะ
มีความเห็น
แม่กี้เตือนมาตั้งแต่แบบแรกๆเลยค่ะบอกว่า
ก็อยากทะเลาะกันเรื่องลูก
อย่าไปเชื่อลูกมันนะลูกมันร้ายมันจะทำให้เราทะเลาะกัน
นี่แม่ นี่แม่ใช่ไหม
อันนี้ดี
แม่กี้อย่าไปเชื่อลูกมันนะมันพูดไม่ตรงมันบอกเราอีกอย่างนึงมันบอกแฟนเราอีกอย่างนึงอย่าไปเชื่อมัน
เอ้ย นี่พระคุณแม่เลยนะเนี่ย
เออ
อันนี้เรื่องจริงนะหลายๆคนเนี่ยเพราะว่าพี่เห็นกับตาเลยว่าลูกพี่เจ้าเล่ห์โดยที่แบบว่ามันพอมันไปกับแม่มันทำอย่างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วพอมันได้ทางปุ๊บมันก็หันมามองเราแล้วแบบ
ทะเลาะเพราะลูก
เยอะเยอะเยอะ
อุ้ยนี่ร้ายไอ้นี่ร้ายไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นลูกจะทำให้เรา
มาจากเราไหมเกี่ยวไหมมาจากเราไหม
ก็มันแน่DNA เดียวกัน
เอามือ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 
DNA เดียวกันไม่น่าจะรอด
เมื่อไหร่จะได้กินอะเชฟ
อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว
เห็นไหมเขาละเอียดอ่อนนะหยิบทีละจานที่ดูนี่ยกมา4
ใช่เนี่ยเห็นไหม
จานเลยก็ไม่ได้
ค่ะกลัวแตก
อ๋อโกแตก
โอเคค่ะ
อันนี้ handmade ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะตอนที่ไปตอนนั้นเราไปไหน
นี่
อิตาลี
ณเดชน์ขอยาย่าแต่งงาน
หอบมา เออ
ไปที่โพซิทาโน
แล้วก็หอบมา
แล้วก็หอบมา
ไม่ได้หอบมาครับ
ส่งเรือเหรอ
ส่งชิปปิ้งมาค่ะ
ส่งมาเพราะว่า
เออ
ทางนั้น
มัน
มันใช้เวลาทำ8
เลยไม่ได้หอบมา
ใช้เวลา
เดือน
อ๋อมันต้องเอาไปทำก่อน
อันนี้ก็เขียนว่าคาซาป๊อกมากกี้เป็นแบบบ้าน
อ้าว
อ๋อมีป๊อก
ป๊อกกับมากกี้
โอ้ยมีป๊อกมากี้อ่ะ
ใช้ได้ไหม
อร่อยมาก ป่าเอ้ยมาก
เห็นไหมไม่เค็มไป
เฮ้ย
นี่ถ้าพิธีกรเงียบนะ
ป๊อก
บอกเลยว่าโดนแบบที่เรียกได้ว่าจะ
ดี
ใช้ได้ไหม
ไม่เหลือแม้แต่
อร่อยอร่อย
พี่อาร์
ชิ้นเดียวให้กับทีมงาน
อร่อย
อันนี้พูดแบบไม่เกรงใจนะ
ใช่ป่ะ อืม
คืออร่อยก็ว่าอร่อยไม่อร่อยว่า
อืม
อันนี้คือ
อร่อยมาก
เปิดร้านอาหารได้เลย
อืม
จริงป่ะ
เอาตบมือหน่อยฮะรออยู่ฮะ เปิดร้านอาหารคุณอยากให้เขาเปิดร้านอาหารอยู่แล้วใช่ไหม
โอ๊ยตายละ แต่เปิดร้านอาหารมันเหนื่อยกี้เกิดกับโตในร้านอาหารนะแม่กี้ทำร้านอาหารพี่อาร์ตก็รู้ดีว่าแม่กี้ทำร้านอาหารนะแล้วเรารู้ว่ามันเหนื่อยอ่ะ
ใช่ ไม่พี่ก็ควบคุมคุณภาพเฉยๆไม่ต้องไปยืนผัดเองทุกจาน
แต่เดี๋ยวนะ
ทำให้มันเป็นมาตรฐาน
ก็มีซูเชฟอ่ะเนี่ยถ้าไม่ได้ออกทีวีเนี่ยขนมปังเช็ดอย่างเงี้ย
เลียจานไปแล้ว
แล้วก็
เออ
กินให้หมดเลยจุ๊บให้หมดเลยต้อง
จุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บให้หมดแต่นี่ก็ไม่ค่อยกินอะไรนะ
ใช
ไม่
่
ไม่ค่อยส่วนมากจะแบบทานข้าวมื้อหนึ่ง